สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวาด Beyblade X กันนะครับ ที่เยอะกว่า รอบที่หนึ่งนะครับ นี่เราก็จะวาดดังเบฟไปเลยตัวที่หนึ่งอ่าจากนั้นเรารอก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะ ระบายสีดังเบฟเลยครับ นี่เลยครับ มันไม่ค่อยมีสีเขียวนะครับ ตัวต่อไปเลยครับ คือดังซอสครับ นี่เราก็จะใส่เห็น เราก็จะระบายสีไปเห็นไหมล่ะ สวยใช่ไหมล่ะ สวยกว่าครั้งก่อนอีกอ่ะ อันนี้คือดานเดกเกอร์นะครับ นี่เลยครับ ตัวที่ทำให้ดรานซอสเขาเสียหลักครับ เราก็จะใส่สีฟ้าลงไปนี่ ข้างล่างก็ใส่สีเข้ม ตัวต่อไปคือแดรนบัสเตอร์ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นมากหน่อยนะครับ นี่เลย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวเราจะมาวาด ตัวต่อไป นี่เราจะจะระบายสีกรอบรูปเบเบดมาตัวต่อไปเลย ไทแลโนบีดนี่จ้ามาเลยไทแลโนบีด นี่ไทแลโนบีดอะตัวเก่งของผม มาแล้ว อ่าต่อไปคือเฮลแฮมเมอร์มันคล้ายๆดันซอสสีแดงใช่ไหม คุณอาจจะมองไม่ค่อยชัด แต่มันคือเฮลแฮมเมอร์ต่อไป ดิสาย defense ไม่ก็ไนชิลครับ ตัวต่อไป มามันคือวิซาลอต นี่แล้วก็ระบายสีไปตัวต่อไป โอเค นี่เลย มาแล้ว Fog Brush ตัวที่ทำให้เพื่อนตัวแตก มามามา ต่อไปตัวอะไรเนาะคุณคิดสิ ดรากูนครับ ดรากูนตัวที่ทำให้เพื่อนตัวแตกเหมือนกันครับ ผมก็มีนะครับ มันทำให้เพื่อนตัวแตกเหมือนฟอกบัตเลยอะครับ แล้วตัวต่อไป คือ วิสาดแอโร่ครับ มาแล้ว นี่ จบคลิปแล้ว จบคลิปแล้วนะครับ บ๊ายบายนะครับ